สวัสดีครับ ผมนายธินพลแซ่เลียงผู้บริหาร ทีเจนซี่ไทยแลนด์จำกัด วันนี้เรามากับคณะ มาพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด -19 นอกจากบริษัทของเราพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด -19 แล้ว ยังเป็นบริษัทออกแบบหรือ Interior Design ครับ แล้วไม่เพียงที่เราจะ มาทำงานออกแบบ แล้วก็มาทำการ พ่นยาฆ่าเชื้อโควิด -19 นี่ด้วยครับ ส่วนใหญ่ที่เราทำเนี่ยส่วนมากเราจะทำมาภิบาลช่วยเหลือสังคม เพื่อจะให้ ประชาชนมีความมั่นใจในการใช้ชีวิต ตอนนี้ของเราก็ มีการฆ่าเชื้อ ตามบ้าน ตามบริษัท ตามออฟฟิศ แล้วก็ตามรถ ตอนนี้ของเราเนี่ย ช่วยเหลือสังคมอยากจะพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด -19 รถยนต์ครับฟรีวันละ 10 คัน สถานที่ที่จะไปพ่นยาฆ่าเชื้อรถยนต์โควิด -19 นี้ อยู่ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ อยู่ข้างโรงงานแม่รวยโขแก่ เป็นร้านอาหารครัวใบไม้เก่า หรือปัจจุบันคือร้านอาหารอินบ็อกซ์ ครับ ก็พ่นวันละ 10 คันครับพ่นไปเรื่อยๆ ช่วยเหลือสังคม ก็เรียนเชิญทุกท่านได้นะครับ หรือติดต่อ เลขหมายของผมโดยตรงเลยนะฮะ 0852299935 ครับ 0852299935 มีอะไรโทรเข้ามาเลยฮะ ผมถนอมหรือธินพลก็ได้นะฮะ หรือพี่พล หรือน้องพลครับ เรียนเชิญครับ
ขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เฮียหนอมมอบให้นะคะ วันนี้นำรถเชฟโรเลตมาฆ่าเชื้อ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็แวะเวียนมาที่ครัวใบไม้ได้นะคะ ของเฮียหนอมเองนะคะฆ่าเชื้อก็ผ่าน QC ผ่านการตรวจสอบอย่างดีค่ะฆ่าเชื้อได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณเฮียถนอมนะครับ ที่บริการฉีดยาฆ่าเชื้อ โควิด -19 2019 นะครับ ที่บริเวณครัวใบไม้ครับ ใครต้องการ ที่จะฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในโควิด -19 19นะครับ มาที่ครัวใบไม้ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
เอาขอบคุณเฮียหนอมด้วยนะครับ ที่ พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด -19 ให้แท็กซี่ครับ ใครจะมาก็ได้ครับที่ครัวใบไม้ แยกหัวกระบือครับ